ไหน
ไม่ได้ไม่ได้
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
คิว
ว่า
ไม่เป็นไรไปฝั่งนู้นก็มีแบบโอ้ เดลี่สามคน
มันตอบกลับมายัง
มันตอบกลับมายัง ตอบแล้วมันบอกว่ารอรถ
มันลดไป
ฝั่งนู้นเขามากันสามคนไงเดลี่สามคน
Protect the bombs.
อ้ายนี่ไงกระตุกไอ้เหี้ย
กูกูขอเปิดหน้าต่างกูขอเปิดกำแพงตรงนี้นะเว้ย
แปะ
โอ้จะรัวรัวรัวอะไรขนาดนั้นอะพี่
ขอก่อนขอก่อน
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds left.
โอ้โหมันจะเข้าหัวกันง่ายขนาดนั้นได้ไงจังไรจังเลยวะ
อ้อมเหรอ
ไม่มีโดน
วิ่งเข้าไปแล้ว
พ่อมึงไงเหี้ย
โอ้ย
ไอแอร์อะไร
เฮ้ยจากข้างบน
ไม่รู้
บอกอยู่ว่าเข้าไปข้างบนแล้ว
เหี้ยอยู่ไหนมันหมดวันเนี้ย
อยู่ในห้องหมดแล้วแล้วกูอยู่ในห้องคนเดียว
กูก็อยู่อีกห้องหนึ่งกูตายก่อนมึงอีกเพื่อนไอ้เท้าไอ้
มีอะไรดูปะ
ไม่มีเลยโดนพังหมดเลยแอด
มองให้อยู่แต่ว่าไม่เจออะไรเลย
แอดพังทิ้งหมดเลย
นี่นี่ on ping on ping
Critical bomb defuser activated.
โอ้ยเหี้ยโดนเผาไม่โดนหัวไอ้สัตว์
Mission failed. All Protect the bombs.
ใคร ไม่ได้
Down to five seconds.
วางกับดักฟอสของของมึงจะพังไปไหนไอ้กู
Bomb located by Op four.
Playing my trump card.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
โอ้ออินไอ้เหี้ยออินเอ้า
ตรงไหน
โอ้โห
ตรงไหน
โอ้โห ตรงนี้เข้าเบอร์สอง เบอร์สองเป็นไอตัวสะกดรอยตีนอะ เบอร์สอง โอ้ยเดินทัน อยู่มุมนี้แล้ว อยู่บนบนรอยที่มึงระเบิดแล้ว
เสียงข้างล่างมี
แหลกกูแหลกเอ้ย
เบอร์สองกำลังปิงอยู่
กูเดินอะไรไม่รู้
อย่างสนุกสนานเจคเกอร์ เจคเกอร์อยู่ในห้องอยู่กำลังจะออกประตูยังไม่ออกเข้ามาอยู่
เชี่ยมันมันมันปิงกูมันปิงกูเฮียแล้ว
ออกประตูไปแล้วออกประตูไปแล้วไปหาพี่ ไอพี่ระวังเจอหน้ามึงเจคเกอร์ เออสวยที่เหลือไม่เห็นแล้ว
โอเคจะเข้าเลิกปิงกูแล้วสินะ
เจอแล้ว
โอ้โหมาเวลิก
เบอร์สอง
มาเวลิกอยู่มังกรล่าสุด
เบอร์สองมาวลิก เบอร์สอง เบอร์สอง วิ่งมาหากล้อง โอเคสองคนอยู่นี่ครบครบ อุ้ยกล้องแตก อยู่ตรงเบอร์สองล่าสุดนะไม่เห็นแล้วกล้องแตก เฮ้ยเจอนี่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 เบอร์สองสองคน
สองคนสองคน
สองคนครบ สองคนครบ
สองสองคนเลยเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าห้องแล้วเข้าห้องแล้ว โดนยิงกล้อง
ห้องห้องห้องซีทีไอ้ครับ
มันมันเข้าไปแล้วนะอยู่ในห้องแล้วนะ
ห้องแดง
จะจ่อย
Op four has located a bomb.
ที่แหละถ่วงเวลาให้หน่อยดิ
ระเบิด ระเบิดระเบิดอยู่ที่มันด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ไม่เห็น แต่กล้องไม่มีเหลือแล้วล่ะตอนเนี้ยไม่เห็นแล้วไม่เห็นแบบแน่นอน สู้ๆนะที่เหลือดูไม่ให้ไม่ได้แล้ว ขาด คนนึงมีคนนึง
One Op four remaining.
อยู่ใกล้กันแหละอยู่ใกล้กันมีคนนึงอยู่ใกล้กัน
Ten seconds left.
ไม่ โอเค
ต้องให้เอาจริง
Op four eliminated.
เออ
Mission successful.
ไอ้แค่นี้
ไม่โดน
โดนแบบกระสุนล้อมรอบหัว
เหมือนแบบไอ้กูเลย
สมแล้วที่เป็น
You need to use your drone to locate a bomb.
เสือเสือแห่งเอเชีย
อะ
เอ้ยห้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงโอ้โหมังกรจริง ด้วย
Be advised your drone has located a bomb.
ว่าแล้ว
กูเดี๋ยวกูไปเซฟตรงที่เราจะเจาะให้ตรงเนี้ย
มังกรจริงด้วย
เฮ้ยเฮียเฮียแล้วไฟเผาออก
เอ้ยติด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 
ออกเผา
มังกรจริงด้วยครับ
Ten seconds.
เหี้ย
กูติดไอ้เหี้ยกูติด
เหยียบเท้าออกเท้าออก
Five seconds before insertion.
เอ้า
You've located a bomb.
ไอ้เชี่ย สแกนให้เขาแบบ
Make your way to its location and defuse it.
ตกใจอ่ะ
ตกใจหมดเลยยายเฮ้ย
สแกนให้เขาระแวงไอ้
นัดยิงกล้องด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไปดีนะไม่เข้าหัวไอ้สัตว์
มันคือตรงไหนเนี่ยไอ้ตรงข้างๆมังกรที่เราที่เราเจาะกันได้ลืมว่ะ
สองฝั่งเลยเด้
คือฝั่งนู้นนะ
แต่ระวังมีคน spawn kill กูโดนยิงมาจึกหนึ่งอ่ะ
นัดดูให้หน่อย
เออ ใครถูก
Let's go let's go party
มีไหมนัด
ไม่มีห้องเราอ่ะไม่มี
เฮียกูเล่นตัวไฟฟ้านี่หว่าไอ้สัส
กูเข้าไปแล้วนะ ไอ้กูไปไหนอ่ะถ้าไม่ใช่ไอพีไปไหน
เราเกิดคนละฝั่งเลย
เราไม่ได้ไปไหนเราอยู่กับคุณตลอดเวลา
อืมไม่ใช่ปีนี้สิ
ไม่ใช่พีนั้น
อ้าวเหรอ
หญิง
ทีข้าวมันไก่อ่ะ เฮียกูเริ่มชื่อชอบดีแล้วอะกูไปเปลี่ยนชื่อเฟซว่าเป็นทีข้าวมันไก่
แล้วกูทำเหี้ยอะไรกูอยู่
ใครตายดูกล้องให้หน่อย เฮ้ย ซี โฟ ซี โฟ ซี โฟ
ซีโฟตรงเล่าอ่ะ
เอาไม่ใช่
ปลาแล้วเนี่ย
มันมันนอนสลับตรงเนี้ย
ปลาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ฝั่ง
อ่ะ
เอ้าโอ้ยบัณฑิต
บัณฑิตทิกบัณฑิตบัณฑิต
โอ้หาเขา
What the
ไอ้กูดปอ
อะไรอ่ะ
เออ
โง่ดี
เออ
ไอ้ไอ้ทิวไปเคลียร์ทิกให้หน่อยดิ ตรงโน้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
มึงไปเผาแล้วปาระเบิดลูกนึงอ่ะไล่มัน
เนี่ยเนี่ยรูนเนี่ย
อ๋อ
เหลือเหลือแค่ทิวเป็นคนเจาะแล้วอะตอนเนี้ย
ดีๆด้วยนะระวังตาย
ภาพเห็น
เขียนดีโง่
เฮ้ยกูได้เพื่อน
กูปาระเบิดปา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ย ซีโฟโอ้โห
โง่ดี
รอดเฉย
แม่ง ซีโฟสวนรูออกมา
อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง มีคนอยู่หลังไอ้นี่มีคนอยู่หลังหลังเลขหลังเลข
ไม่มีแล้วอ่ะ ไปไงดีวะแป๊บนึงนะ
โอ้ยกล้องแต่ละกล้อง
ขอเอาโดนเช็คก่อน
มีใครมีระเบิดอะไรปะ
เหลืออยู่สองคนนะเรา
ไม่มี
Op four last operator standing.
ต้องวาง
อยู่ฝั่งนู้นคนหนึ่ง
Fifteen seconds.
โอ้
Op four eliminated.
วางเลย
Friendly mission successful.
ปาระเบิดไม่เกี้ยงเกา
เฮียพอเอาจริงไอ้สัตว์แล้วมันเครื่องติดรัวๆเลยว่ะ
แต่กูไอ้พาโดนซีโฟนะ
โดนทับขันไม่ใช่เหรอ
Locate a bomb.
ซีโฟครับขันนะ
เสียงเหมือนห้องแลบเลยว่ะ
พลังไปเข้านี่ไปแล้วอ่ะติดพลังสามเหลี่ยมแดง ห้องไหนกันแน่วันนี้
Advise your drone has located a bomb.
ห้องเดิมไม่
Your drone has found a bomb.
คนว่ะ
โอเค
อย่านะขอร้อง
Ten seconds to go. Five seconds before insertion.
เฮ้ยเบพลังพยาขาวเย่เขามี โปรที่แบบหมุนตัวแล้ว
You found a bomb.
แบบยิงเข้า
Make your way to its location and defuse it.
หัวนะลองแบบโดนหมุนตัวไหมทำโปรไหม
เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้ไม่ได้วอลเหรอ
ดูให้หน่อย ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยดูให้หน่อย
อุ้ย โอ้โห เจาะขนาดนี้
อยู่มุมนี้มุมนี้
เฮ้ยมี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 
ป่าดแล้วป่าดแล้วไอ้กูป่าดแล้วไอ้กูป่าดแล้ว
ที่อยู่
ไอ้มะพร้าวเข้าได้มะพร้าวเข้าเลย
มาอยู่มาอยู่มุมนี้มาอยู่มุมนี้
มะพร้าวเข้าได้
อุ้ยเกือบกูอีชิดดีนะลุกทันไอ้สัส
เล่นเล่นโดนต่อให้หน่อยเล่นโดนต่อให้หน่อยนะ
โอ้เดลต้าโฟเคลียร์
ได้ได้ได้
ขอห้องน้ำขอห้องน้ำรอบเนี้ย
เฮ้ยโอ้ยมึงระเบิดมะพร้าวตรงนี้
นะ
ตรงนี้ระเบิดสี่ลูก
ห้อง ห้องนี้เคลียร์
อ๋อสองสองสองโอเค
ห้องห้องน้ำเคลียร์ยัง
ห้องนี้เคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
ระเบิดขับขันขับขันอยู่นี่ระเบิดขับขันสองอัน
ฝั่งนู้นที่
มีในซ้ายมีในซ้ายมีในซ้าย
กำลังไล่อยู่ ไซส์หนึ่ง
ออินเหรอ
สองตัวสองตัวอยู่นี่
Maybe all in maybe all in ไอใครเจาะเหล็กมาทางกูหน่อย
กูเองกูเองเบอร์สี่ใช่ไหม
เท้า ไอ้โค้ดสองรอบแล้วได้ซอส
ไหน
ได้ได้
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
ไอ้เอ็นเอลไอ้ แล้ว
ไอ้ทิว
ไอ้เหี้ยจัดไม่หยุด
I'm so sorry.
เอาอีกแล้ว
I'm so sorry.
ไม่เข้าไปอะนัดเพื่อน
The defuser is no longer
เอ้า
ไป
in your possession.
ไม่ใช่ว่า เพื่อนอยู่ข้างในแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีเลย
เมื่อกี้เปลี่ยนเป็น
เย็ดแม่กูจะจ่อให้เลย
One friendly operator remaining.
เย้ ยไม่น่านั่ง
โดน ไอ้เหี้ยไอ้
กูพยายาม
ลูกมัน
กู
แล้วเพื่อน
เล็กไปทิว
ไอ้กูตายทิวตายไอ้ทิวฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย
อุ้ยอ้า
Op four eliminated all friendlies.
ไอ้
กูไม่เล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเพื่อน
โอนโยนไม่
ไอ้
ใช่ กูแล้ว
กูก็ กำลังจะพูดเลยกูว่าระวังระเบิดแล้วไงกูก็แบบเดินถอยแบบไปกันเถอะไอ้นัทปังต่อหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังพูดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วคือกูเห็นไอ้ทิวผ่านแล้วคือแบบแม่งเด็กกลางหัวกูเลยโกนเลยไอ้ทิวตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้ กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วเพื่อน
เห็น
กูไม่อยากเล่นแล้ว
I'm so sorry
ไอ้ตรงนี้กี้ไม่ต้องตัดนะ
ไม่เอาเล่นกันไปเลยเหี้ย
เว้ย
ระเบิดตีลังกา
ช้ำใจว่ะ
เลยในเฟิร์สเอ้ในกูแบบไอ้
ช้ำช้ำ
พูดยังไม่ยังไม่ทันได้พูดอ่ะกำลังจะพูดว่าเอ้ยละ
กูช้ำใจชิบหายเลย
เหี้ยก็ตูม
ไอ้กล้วย
เหี้ยช้ำใจว่ะ
กูพยายามแล้ว
เหี้ยเกมที่มันเล่นยากจังวะไม่เล่นเลยเหี้ย
คนแรกก็ไอ้กูคนต่อมาก็กูอ่ะ
เหี้ย
ไอ้หลักโอ้มี
ไอ้พีพูดยังไม่ทันขาดคำเลยกูแตกเลยสัส
เหี้ยโลก โลกใบนี้มันโหดร้ายไอ้เหี้ย
เย็ดเพื่อนแล้วดองดองซะสุดเลยไอ้ขวยเลย
ข้าเอาข้าเอาตายอ่ะ
ไปล่ะ ตายดิ
ไอทิวเอางี้ที่หลังมึงไม่ต้องลงที่ไอพาวก็ได้นะเว้ยมึงโกรธก็มาลงที่กูเพื่อนขอร้องเลย
แล้วตายไหมอ่ะตาย
คิวคิวเลิก ไอ้แค่สอง
ต้องมา
เฮ้ยอย่าง
ศพเลยโดนระเบิด
เกิดที่
น้อยตอนนี้ทิวฆ่าคนหนึ่งนะเว้ย
แม่งเลย
เอ้ยอย่างน้อยกูได้ฆ่าแล้วนะเว้ยเนี่ยเห็นไหม
แม่งเอ้ย
เออเอออย่างไรทิวได้ฆ่านะเว้ย
กูขนาดกูฆ่าแต้มลดไปกูยังได้ที่
Secure the area. Keep the bombs protected.
สี่เลยที่ห้ามันทำอะไรอยู่วะ
ฆ่าเพื่อนก็ไม่ต้องพูด
Op four located a bomb. Protect it.
แต่กูเหยียบระเบิดสองลูกก็ไม่ต้องพูดเหมือนกันไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้แบบเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยไอแอมแบบคิวคิลเลอร์
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
เหี้ยไม่เล่นแล้ว
ไปวิ่งลมดีกว่า
เล่นแม่งกูยังดีโดน ระเบิด
Ten seconds to insertion.
โลกมันกลม
อยู่ก็จับ
กู
สังคม
เฉยว่าไอ้
นี่โดนเพื่อนใคร
เกเร
เหี้ย
Down to five seconds.
โลกมันกลมสังคมมันเกเรมากเลยยังไม่ชอบเลย
Op four has located a bomb.
เอา
ไม่ไม่ไม่กูจะมาแปะระเบิดเฉย
ไป กูไปก่อนกูไปก่อน
โอ้ยขำค้างเล่นไม่ออก
อย่างอะไรวะอ่าอ่า
เอามึงเหรอ
ๆกู
โดนยากจังวะเมื่อไหร่ฝ่ายป้องกันจะมีแบบสแกนโดนเหมือนไอคิวสักที
เอาเอา
สวย
เอาเอา
ไม่จัดเหมือนกันเลย
เฮ้ย คุณคุณนะ
นี่น่าจะดูจากนี่น่าจะดูวิธีเล่นจากสตรีมเมอร์ชื่อดัง
เออสตรีมเมอร์ชื่อดังเขาสอนให้ดี
สตรีมเมอร์ชื่อ พีแอร์พีใช่ไหม
นี่ใครระเบิดเหรอโทษที
อ่ะกูกูกู มึงจะเล่นเหรอเล่น กูจะเอาไว้ rotate เมื่อกี้ มันอยู่ตรงไหนกันวะ
ข้างหลังเพื่อน อยู่ห้องเนี้ยอยู่ห้องตู้เย็นอ่ะ
ใครซีโฟอ่ะ
โออยู่นี่
What the
อยู่ห้องตู้เย็นอยู่ห้องตู้เย็นอยู่ในข้างหลังห้องตู้เย็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูช่วยนัด
มีคารี
เฮ้ยเอ้า โทษโทษโทษพีคผิดข้าง
หายแล้วไปไงดีวะ
กูดูตรงกูให้หน่อยเอาเมคิววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในห้องตู้เย็นครับ
ห้องตู้ตู้เย็นเป็นโนกนี่มันตายแล้วนี่
รีแลกกันนะ
นี่มีอีก
เออมีอีกมีอีก
เนี่ยมี
นี่อยู่นี่อยู่นี่เบอร์สี่
ไอพีกล้องมันโดนทำลาย ไปอันหนึ่งเพื่อน
Op four last stop standing.
โอ้ยตรงนี้ปิดได้เหรอ
กล้องมึงโดนทำลายไปอัน
อยู่ข้างยังอยู่ห้องตู้เย็นอยู่เลย
เอากูมาทำไม
เออ
Op four eliminated.
เนี่ย
Mission successful.
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คนไม่สู้ใครเขาไม่ได้เลยเวลาเขาเจอเจอพร้อมกันเนี่ย
ไอ้ฟ้องกันไฟกากบอกแล้ว
แบบไม่
กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยคนที่จัดไม่ใช่กูแล้วอะตายเนี่ยหนึ่งอะ
เย้ยไม่รู้เกมนี้มันเล่นยากตัวแล้ว
เฮ้ย ไอ้กาโอ กูยังได้คะแนนมากกว่ามึงอีกเหรอกูฆ่าเพื่อนตายไปคนหนึ่งเลยนะ
แล้วคืออย่างปั่นอะไอ้พร้าวบอกไอ้พร้าวเปิดให้หน่อยพร้าววิ่งมาโอเครอเจแดด
ไม่รู้มึงมึงจะกลบเกลื่อนยังไงไม่รู้อะแต่มึงฆ่าเพื่อนอะมึงจะกลบเกลื่อนอะไรก็ได้อะแต่มึงฆ่าเพื่อน
แม่งดองซะสุดเลยเหี้ย
แล้วประเด็นคือแม่งป่า
แล้วแม่งเด้งเข้าหัวกูด้วยไอ้สัส
แล้วแม่งติดแล้วแม่งเด้งบนหัวแต่พี่แกถอยคนเดียวแล้วไม่บอกเพื่อนด้วยอ่ะ
เอากูนึกว่ามึงเห็นกันแล้วอ่ะ
เห็นแน่
ก็กูเห็นว่ามึงกำลังกำลังจะเจาะ
ขอเยี่ยวทีแล้วนึง
เออ
กำแพงอ่ะกูนึกว่ามึงมองกำแพงอยู่อ่ะ
เออแต่ แต่สุดท้ายก็ฆ่าเพื่อนนะนี่
เฮ้ย
ตัวกูปิวเลย
เฮ้ยแต่สุดแต่สุดท้ายกูนำมึงหนึ่งสองคะแนนนะเว้ย
ต่อคะแนนมันพูดได้มันก็คือฆ่าเพื่อนอะไอ้เหี้ย
นะเฮ้ยที่โหลไม่ต้องพูดได้ไหมอ่ะ
คอนเทนต์ใช่ไหม
เออคิวไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนซีโฟน้อยกว่ากูก็ไม่ต้องพูดด้วยไอ้เหี้ยยึดแม่
เฮ้ยที่โหล ที่โหลพูดได้เหรอ
เฮ้ย